เฮ้ยวันนี้อยากกินเค้กไงก็ไม่รู้อ่ะสงสัยต้องชวนดี้กันเลยไปกินที่ร้านขนม ดี เลตื่นได้แล้ว
มีอะไรอะพี่
พี่อยากกินเค้กอะกินเค้กกันตื่นเฮ้ยโหตัวยาวนอนนี่หัว
เค้ก โอ้โหนอนตั้งแต่หัววัน
โอ้ โหท่านอนของเธออะไรขนาดนั้นอะ ไปกินเค้ก
แถวนี้มีร้านเค้กด้วยเหรอพี่
มี พี่ลิงบอกกับพี่ว่ามันมีร้านเค้กร้านหนึ่งที่แบบเชฟฝีมือดีแล้วก็ใช้พวก สูตรอะไรแบบมาจากเมืองนอกเลยมิชลิน 5 star ไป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  ไปกันเถอะ เช้ายังวะ
ไปได้แล้วพี่
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามแปลกๆฝั่งตรงข้ามแปลกๆ
ก่อนจะไปถึงร้านเค้กเราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเขาไฟไหม้หรือเปล่า เฮ้ย เขาผีหลอกเฮ้ยเขาผีหลอกไปเหอะช่างเขาเราไปกินเค้กกันดีกว่า
อ๋อ
Let's go เฮ้ยทำไมเรากลายเป็นเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ก็คือ หนูไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่แพมเพิร์ส
แล้วทำไมหนูไม่ใส่เสื้อผ้า หนูโป๊นะลูก
<laughs> หนูมีแต่แพมเพิร์สอะ
หนูโป๊เกินไปแล้วอ่ะร้านมันอยู่ตรงนี้นี่ไงร้านเค้ก Let's go ร้านเค้กกินข้าวกินขนมพี่จะสั่งพานาคอตต้าแล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็แฮมชีสเค้กแล้วก็ แฮมชีสเค้กว่ะแฮมชีสเค้
ตัว ตัวแค่นี้จะกินหมดแน่นะ
ก <laughs> จริงด้วย เฮ้ยต้องอร่อยเนี่ยเลยนะเนี่ย อ๋อนี่ไงเลือกร้านไปกินที่ต่างประเทศโห อะไรอ่ะ เรามากินอะไรอ่ะ เอาเชฟ เอาเชฟเฮ้ย
เนี่ยเอา
ช่วยด้วยเชฟทำอะไรก็ไม่รู้ตายทั้งทีมเลยช่วยด้วยไฟเร็วมาก
ชนคนแรกเลย
ช่วยด้วย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ฉันเป็นเชฟแล้วฉันเป็นเชฟฉันไม่ยอมแล้วฉันเป็นเชฟฉันไม่ยอมแล้ว ฉันเป็นเชฟเอ้ยทำไมเขาบินลงไปข้างล่างแล้วเขาไปไหนเขาวิ่งไปไหน
ไปไหน ออกมาลง
มาดิเฮ้ยฉันแค้นเธอมากเธอบินไปได้ยังไงเธอบินไปได้ยังไงเธอเข้าไปในตู้เดี๋ยวนี้เลยฮะเจ้าเด็กตัวป่วนไปหาเด็กคนดิโอ้ยโอ้ยเด็กอีกคนไปไหนน่ะเฮ้ยถ้าตกน้ำคือตุยเลยใช่ไหมตกน้ำคือตุยเลยใช่ไหม
ล่างได้อะ โอ้ย เด็กอยู่เอ้า เดี๋ยวนะ เด็กอีกคนอยู่ไหน
เด็กอีกคนเด็กอีกคนอยู่ไหน
อุ้ยนี่นี่นี่อยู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 ่นี่
เฮ้ย อุ้มเลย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 ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้มเลยอุ้มอุ้มอุ้มโอ้โหมันกระโดดโอ้โหสองคนสองคนสองคนนี้อุ้ยทำไมเขาบินน่ะเขาเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
โอ้โห โอ้ยโคตรไวเลย
เออเขาขี้โกงอ่ะเขาขี้โกงเขาเก่งเกินไปอ่ะเราแค่จะมากินขนมแค่นี้เองอ่ะอะไรกันคำเนี่ยที่เนี่ยมันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า ไหนวะ
ขนมก็ไม่ได้กินอยู่ต้องมาวิ่งอีก
ขนมก็ไม่ได้กินต้องมาหนีตายด้วยเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วเลือดฉันก็ลดไม่หยุดเลือดฉันก็ลดไม่หยุด ฮัลโหลเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันตายได้ไงอ่ะ ฉันตายเฉยโอ้ยเฮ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 ้ยมาอย่ามาอย่ามาจับ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยฉันโดนวิ่งไล่มันมาแล้วมันมาอู้จ้า ฮัจ้าจ้าอีกดอีหวาย ฮัจ้า อยากจะล่วงน้ำขึ้นมาทันทีเลยอยากจะล่วงน้ำขึ้นมาทันทีเลย อย่ามานะว้ายฉันจะโดนอุ้มฉันจะโดนอุ้มเฮ้ยโอ้ยเชฟมาโอ้ยฉันโดนอุ้มแล้วฉันโดนโอ้ my god ร้อนทุกอย่างมันร้อนโอ้ย
เอ้ย
ร้อน
ไอ้
ร้อน
เฮ้ย
ร้อนเอือ
นี่โดนจับ
<laughs> ไปทั้งตี้เลยอ่ะ เราจะยอมอุ้ยพี่เจอ Skibidi Toilet ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮ้ยเขาต้องเก่งแน่เลยว่ะ เฮ้ยเขาต้องเก่งแน่เลยอ่ะไปดีกว่าเข้ามาเข้าวิ่งเข้าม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 า วิ่งเข้ามาเร็ววิ่งเข้ามาเร็ว วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา มาแล้วมาเร็วมาเร็วพร้อมพร้อม พิซซ่าดีกว่าพิซซ่าดีกว่าพิซซ่าดีกว่า โอเค ดิดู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 ทำไมไม่มากินพิซซ่ากับพี่อะเล ดิดูดิดูดิดิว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 โดดดิโดดดิโดดเอ้ยทำอะไรพี่อะดิทำอะไรพี่อะ ดิ เรามากินขนมกันเอาพี่เข้าไปในเตาเผาทำไมเนื้อพี่ไม่อร่อยเนื้อพี่ไม่อร่อยหรอก โอ้ย
ไหนๆไม่ได้กินขนมแล้วไง
เฮ้ยหมาปิก้าปิก้าช่วยพี่ด้วยมาดอสมาดอสช่วยด้วย <laughs> ขึ้นข้างบนก่อนขึ้นข้างบนก่อนขึ้นบนก่อนขึ้นบนเฮ้ยโดนอุ้มอีกโอ้โหอุ้มเก่งอุ้มเก่ง อุ้มเก่งนะเราอะ ช่วยด้วยเจ้าหมา เจ้าหมาช่วยด้วย เจ้าหมาช่วยด้วยแหมเฝ้าด้วยเฝ้าด้วยเฝ้าด้วยเฮ้ยพี่จะตายแล้วเฮ้ยพี่จะเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอาริกาโตครับเย้ชนะครับชนะครับโอ้ยชนะครับเอาแล้วมาแล้ว
อุ้ยแล้วคือ <laughs> เขาเป็นหมา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว คนนั้นคนนั้นคนนั้นอยู่ไหนคนนั้นอยู่ไหนคนนั้นอยู่ไหนคนนั้นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นพี่กำลังวิ่งพี่กำลังวิ่งพี่กำลังวิ่งอย่าหนีนะเอามาให้จับซะดีๆนะมาให้จับซะดีๆเอ้ยโดนจับไปได้
เฮ้ย
โดดลงน้ำใส่ตู้ <laughs> เอาแล้วหนียังไงวะเนี่ยเฮ้ยทางตันโอ้ยทางตันโอ้ยเรือเฮ้ยเรือจะหมดเรือจะหมดช่วยด้วยเรือจะหมด เรือจะหมดเรือจะหมด <laughs> ภาระของทีมมากเลย <laughs> ขอบคุณครับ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 อุ้ยอุ้ยอู้อู้อุ้ยที่มันที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยมันรถนะมันรถอุ้ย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 ดิดเด้งดิดเด้งดิดเด้ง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 เลยอุ้ยโอ้โหอันตรายแล้วที่นี่อันตราย อันตรายที่นี่อันตรายอยู่ตรงนี้อยู่นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดีอยู่ไหนดีอยู่ไหนดีอยู่ไหนเบลดีอยู่ไหนเบล ดีอยู่ไหนดีอยู่ไหนดี เย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเว้ยเว้ยอย่ามาจับหนูนะ no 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 ไม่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 อย่ามาจับหนูนะ no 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 ไม่โอ้โหแล้วสองคนลุมฉันโดนสองคนลุม
คือเลอยู่ไหนอะไม่เจอเลย
เฮ้ยไม่นะ เราจะต้องล้างแค้นให้ได้เลย ล้างแค้นให้ได้เลยโอ๊ยโอ๊ย ปิดประตูเหรอปิดประตูเหรอเอาออกไปแล้วเหรออุ้ยมันสวนเหรอ อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ไฟไหม้เลยไฟไหม้เลยไฟไหม้เลยอุ้ยจับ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  จับจับ เฮ้ยเจอได้ไงอ่ะเจอได้ไงเห็นได้ไงอ่ะหัวขี้โกงอ่ะขี้โกงเจอได้ไง เอาแล้วแบ่งทีมแบบนี้กันไปเลยอ้าว เอาแล้ว ไหนดูกันหน่อยสิล่ะ เฮ้อเริ่มต้นยังอ่ะเริ่มต้นมันมีคนกระโดดดึงๆอ่ะ มาแล้วโอ้โหขอฉันกินเธอหน่อยนะกินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย อยู่ในเตาไปเลย โอ้ยใจแล้วใจแล้ว
โดนเหลือคนเดียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอีกคนนึงอยู่นี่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 อุ้ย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 อยู่นี่เฮ้ยขี้โกงปะเนี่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 ยเข้าไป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 ชนะแล้ววู้ฮู้หนีบ้างหนีหนีคราวนี้เราจะต้องหนีขึ้นไปด้านบนหนีขึ้นไปด้านบน หนีขึ้นไปด้านบน
ขึ้นบันไดช้ามาก
ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจับหนูนะอย่ามาจับหนูนะ no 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 ไม่เห็นเนาะว้ายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีคนเห็นหนูแล้วช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
โอ้โหหน้าหลัง
โดนอุ้มเลย
คือมากองจุดเดียวกันหมดเลย
ช่วยด้วยโดนอุ้มแล้วใครก็ได้ช่วยหนูด้วย Oh my god โดนอุ้มแล้วเหลืออีก10 วิใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณจะมาจับดูนะ no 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 อย่ามาแย่งที่ดูโดดดีแม่งเลยโดดไปไกล ลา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 โอ้โห ทุกคน เขาจะมาฆ่าพี่แล้วโอ้โหฉันไปไกลเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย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 กำลังไปกำลังไปกำลังไปวุ๊บตุ๊บปุ๊บกระโดดกระโดดกระโดดโดนอุ้ม โดนเอาไปวางแทนที่เดิมกันเด้เลย ช่วยด้วยโดนเอาไปวางแทนที่อุ้ย3 2 5 1เฮ้ยชนะเลย let's go let's go ไหนวะเฮ้ยเจอแล้วตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวค่ะอุ้มไหนโอ้โหไปทางโน้นทำไมอะ อุ้ยเจอตัวเหลืองนะตัวเหลืองนั่นเนี่ยตัวเหลืองนั่นเนี่ยเอ้ยจับเลยจับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก อยู่ไหนอีกไหนอีก ขออุ้มหน่อยสิจ้าสาวน้อยสาวน้อยอยู่ไหนอุ้ยชนะแล้วโอ้โห เย้ วู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สนามบิน สนามบินสนามบินขอจับหน่อยขออุ้มหน่อยได้ไหมล่ะ ขออุ้มหน่อยได้ไหมล่ะ
อยู่ข้างบนคนหนึ่ง
ขออุ้มเอ้ยข้างบนเหรอข้างบนเหรอเฮ้ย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 กระโดดเยอะอ่ะนายกระโดดเก่งอ่ะนาย
โอ้โห
โอ้โหจูเก่งเกินอ่ะ โอ้ยจูเก่งเกิน
เกินไปแล้ว
โอ้ย
จับนี่
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วอีกคนอยู่ข้างนอกหรือเปล่า อีกคนตุยไปแล้วอ่ะ อีกคนตุยไปแล้วขึ้นตุยไปแล้วขึ้นตุยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยโดนอุ้มแล้วอ่ะโดนอุ้ม
ไป
จนเอาไว้ข้างนอกแล้วอ่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
โดนเหมือนกัน
ช่วยด้วย มาเร็ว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 เร็ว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 ข้างล่างก็มีข้างนอกก็มีเหมือนจะมีข้างนอกด้วย เหมือนจะมีข้างนอกด้วย
นี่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 ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอ้ไปอยู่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 มีข้างนอกด้วยพี่จำได้ว่าพี่เห็นมีข้างนอก อยู่ข้างนอก
นี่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  ได้แล้ว
เย้
เรียบร้อย
ชนะแล้วหุยมาแล้วเว้ยเว้ยไม่ค่อยดีสถานการณ์ไม่ค่อยดีเหมือนจะโดนอุ้มเหมือนมีความว่าฉันจะโดนอุ้มฉันโดนแล้วฉันโดนอุ้มแล้วก็โดนเอามาเขย่าด้วยฉันโดนหมาอุ้มแล้วเขย่าฉันน่าทำไงอะ ฉันโดนแล้วฉันโดนแล้วโอ้โหโดนอุ้มแล้วเขย่าโอ้ยเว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 ้ยขอบคุณครับเว้ยทางตันครับทางนี้ทางตันครับช่วยด้วยค่ะ ฉันโดน
โดนอุ้ม
โอ้ยหนูโดนอุ้มเหรอหนูโดนอุ้มไปไหนหนูมองมาเดี๋ยวหนูบอกมาหนูโดนอุ้มไปไหนหนูบอกมา
โอเคโดนละโดนอุ้มเข้ามาในครัว ตรงที่คิดเงิน
หนูโดนอุ้มเข้ามาในครัวตรงคิดเงินงั้นหรือเขาเฝ้าไหมเขาเฝ้าไหมเขาเฝ้าไหม เขาเฝ้าไหมฉันกำลังจะช่วย
อุ้ย ขวาด้านหลัง
ช่วยแล้วช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วดิดดิดดิดดูดิดดูว้า
โอ้โห โอ้โหซ้ายขวาหน้าหลัง
ฉันโดนอุ้มช่วยด้วย อีก10 วิสุดท้ายแล้วทำไมเลตุยไปแล้ว งะงะงะ ล้างแค้นร้ายถึงเวลา ถึงเวลาล้างแค้นตัวเหลือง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 เหรอตัวเหลืองเหรอโดนไปเอ้ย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 จะล่วงอ่ะเนี่ย
หนึ่ง
ตัวเหลืองเนี่ยนะ ตัวเหลืองจะเก่งเกินแล้วนะตัวเหลืองอะฮะฮะ โอ้โห
อีกคนอยู่ไหน
กระโดดไวด้วย กระโดดไวด้วยเฮ้ยตัวเหลืองอะตัวเหลืองอะเกินไปนะตัวเหลืองอะไปไหนแล้วอะ เอาไปไหนแล้วอะ ไอ้จุดอุ้มแล้วอุ้มแล้วตัวเหลืองเก่งมากเก่งมาก
หาย อยู่ในนั้นอะ
เฮ้ยระวังจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
อีกคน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 
ไอ้จะหมดแล้วเอ้ย ตัวเหลืองมันหนีทันตัวเหลืองหนีทัน
ไปไหนเนี่ย
หนีทัน อีกคนหนึ่งเอ้ยชนะไม่น่าเชื่อเลยต่อไปเราจะ พอเป็นเด็กทีไรฉันแพ้ทุกทีเลยว่าโอ้ยดีดดิ้งดีดดิ้ง เจอจะว่าโจไม่ชอบเลยไม่ชอบอย่างนี้เลยไม่ว้ายโดนอุ้ม
ว้าย
ไปหมดตี้เลย อะไรกันครับเนี่ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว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 ตัวเหลืองตัวเหลืองอีกแล้ว ก็ออกมาทางนี้สิครับ
ข้างนอกข้างนอก
เอาล่วงไปเอา
กระโดดลงล่างไปแหละ
โดดล่างคือตุย
เรียบร้อยละ
โดดล่างคือ
เหลือหนึ่ง
ตุย เหลือเจ้าหมาเหลือเจ้าหมา เหลือเจ้าหมา
ไหนอะ
เจ้าหมาอยู่ไหน
เฝ้าตรงเครื่องดีกว่านี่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 อ่ยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
แน่ฮันแน ข้างนอกข้างนอกข้างนอกงั้นหรือ ไหนอะ อุ้ย
อุ๊ยหนูเข้าไปไม่ได้
อยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่หนูได้ละ
ไอ้ยะปะจ้าแต่พอเราเป็นเด็กแล้วเราจะแพ้
<laughs>
<laughs> เอาอีกแล้ว
ขาสั้นวิ่งไม่ทัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ว้ายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยว้าวว้าวว้ายโดนอุ้มว้ายบอลลี่อ่ะอุ้มพี่ ทุกคนพี่ตุยแล้ว
หนูยังอยู่หนูยังอยู่
โอ้ย
แล้วดูกำลัง
โอ้ยตอนนี้คือร้อน
ไอ้โดนอุ้มแล้ว
อ๋อร้อนร้อนมากอ๋อ อ๋อ ร้อนร้อน
เรียบร้อยโดนคุก
เราต้องมาเป็นคนเราต้องล้างแค้นตอนเป็นคนแพ้เลย โอ้มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีว้ายอะไรอะที่นี่คือที่ไหนอะโอ้โหอลังการเกินนะที่เนี้ย อุ้ยมันเลิศนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหูอะไรมันจะวิ่งไล่กันขนาดนั้นอะฮะอะไรมันจะวิ่งไล่กันขนาดนั้นนะฮะโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนโดนโดน
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ฉันโดนแล้วฉันโดนแล้วฉันจะโดนแล้วฉันจะโดนแล้วฉันจะไม่โดนฉันยังไม่ชีวิตอยู่ตรงนี้ฉันยังไม่ตรุยอยู่ตรงนี้ฉันจะโดนแล้วโดนแล้วโดนอุ้มแล้วโอ้โห ยโคตรฉันโดนแล้ว ฉันโดนแล้วฉันโดนแล้ว
หมาอยู่ไหน
โอ้ย หมาหนีไปหมาหนีไปโอ้ยร้อนโอ้ยตอนนี้อากาศร้อนมาก ร้อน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  ร้อนมากร้อนร้อนร้อนมากเลยร้อนมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วตุยอุ้ยอุ้ยอย่างเนียนอ่ะ
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
ใครจะหาเจอ ใครจะหาเจอ
ก็คือ4 วิสุดท้าย
แล้วหนูเดินผ่านไปด้วยนะ
ใช่หรอเอ้าโอ้โห
ดู หนูเดินผ่านไปด้วยอ่ะ
เอ อ
ยังหาเลย
โอ้โหโดนเลย
เอาดีนะ ดีนะ ลีไปไหนโอ้ยหัวติดช่วยด้วยบัก อยากจะบ้า อยากจะบ้า เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ Hello everyone เอ๊ะ Hello แล้วแมปอย่างยากเลยแบบเนี้ย เอ๊ะอยู่ไหนกันนะทุกคนนะอยู่ข้างบนหรือเปล่า อยู่ข้างบนหรือเปล่าหรืออยู่ข้างนอกหรือเปล่า
โอ้โห
ฮันแน่ฮันแน่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ระวัง
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
อยู่ไหนวะ อ้าวตายหมดแล้ว ฮ่า ชนะ มารอบต่อไปเลยรอบต่อไปเลยวิ่งก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้วรอบต่อไปวิ่งก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้วจ้าวิ่งก่อนแล้วจ้าวิ่งวิ่งจ้าวิ่งวิ่งจ้าวิ่งจ้า วิ่งจ้าแล้วตัวฉันก็ไม่เนียนเลยจ้า สีตัวฉันไม่เนียนเลยจ้า ว้า ย
โดดเก่งเกิน ไปไหนเลยเนี่ย
ว้ายนี่ พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ พี่อยู่ไหนพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ให้โดนอุ้มโดนอุ้ม โดนแมวอุ้มเหรอแมวใส่แว่นสีชมพูเลย ช่วยด้วย ช่วย
อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันจู้กันเก่งเหลือเกิน
ด้วย ใช่ด้วยใช่ด้วยพี่จะตุยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเป็นภาระให้กับทีมเอง หนีไป หนีไปพี่จะเป็นภาระโอ้ยอุ้ยอุ้ยฉันหลอดฉันหลอดแล้วฉันวิ่งหนีอยู่ดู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 คืออะไรอะ ที่นี่คือที่ไหนอีกนี่ที่นี่คือที่ไหนที่ไหนคือที่นี่ที่ไหนคือที่นี่ ที่ไหนคือที่นี่
แบบนี้ยากเวอร์
แบบนี้ยากจริงว้ายฉันเห็นฉันได้ยังไงเจ้าแมวฉันโดนแมวใส่แว่นเนี่ยอุ้มแบบตลอดตลอดเลยเย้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 
เฮ้ย
ได้แล้วค่ะทุกคน เฮ้ยแค่จะมากินนี่เราได้กินอะไรกันยังเนี่ย เราจะมากินเค้กเนี่ยเราได้กินเค้กกันยัง
เราจับอุบกันเองตลอดเลย
<laughs> ก็ได้ก็ได้โอเคค่ะทุกคนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ